นี่คือการจ้วงหัวกุ้งในน้ำจิ้ม
เออ
โอ้ย มันยั่วมากอะทุกคน สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับไปหาเลาะ ไปหาเลาะวันนี้เราจะพาทุกคนมากินในเมืองระยองกัน นี่อาหารพื้นบ้านและอาหารป่า มันกรุบกรุบเนาะกรุบกะลาก็เหมือนหน่อไม้แต่ว่าก็ไม่ได้หน่อไม้ทีเดียวเนาะอืมก็มีความเก๋แล้วก็แบบพริกแกงเขาแบบเข้มข้นมันมีไข่หลายอย่างเนาะมีไข่เยี่ยวม้ามีไข่เค็มด้วยปะเนี่ย
เค็มแล้วก็
มีกุ้ง วิรสนะ ก็เป็นไข่เจียวที่อร่อยอ่ะ ในไข่มีไข่ และไข่ ทอดมันอ่ะดี ทอดมันความฉ่ำ มันมีเครื่องเทศเยอะมากเลยอ่ะดูดิ มีเครื่องเทศแบบสุดพลังเข้มข้นเหมือนห่อหมกที่เอาแบบเอามาทำเป็นทอดอ่ะ <laughs> อืม the best อร่อยนะอร่อยชะอมอ่ะมันมีกลิ่นหอมๆของชะอมก็ทอดให้มันเหมือน แห้งๆให้มันเป็นคั่วๆเนาะเฮ้ยตอนนี้เรามากินร้านเจ๊มาลีซีฟู้ดนะครับเป็นแบบอาหารทะเลสดๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในน่ะเมนูอะไรน่ากินนี่ปูม้าสดๆเออนี่กุ้งแม่น้ำเบ้อโอ้ย บรรยากาศร้านก็เหมือนกับแบบเออเป็นที่นั่งโต๊ะไม้ริมทะเล นี่คือการจ้วงหัวกุ้งในน้ำจิ้ม น้ำจิ้มคือเผ็ด แซ่บซีฟู้ดของแท้
อืมสั่งไข่เจียวก็ต้องมีข้าวจานหนึ่ง เดี๋ยว
อุ้ยอุ๊บโอ้โห โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยมีอุ้ยมีไข่จริงดูสิ ใช่ไหมนี่ อ้าย
เออ โชว์กันเชียง
โอ้ยอืม อืม อิ่มหนำสำราญ บอกว่าของสดมาก กุ้งดีสุด แล้วก็ปูก็ดีสุด ตอนนี้เรามากันที่ตลาดสตาร์ก็ต้องมาซื้อผลไม้มาระยองก็ต้องมาซื้อผลไม้แล้วมาดูทุเรียนเอิงเอ่ย และนี่เราก็ได้มาแล้ว ทุเรียนหมอนทองนะครับสองแพ็คแบบกินเลยแล้วก็น้อยหน่าน่ารักน่ารักและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือที่ต้องการก็คือทุเรียนทอดนะนี่แบบอบเกลืออบเนยชิมแล้วคือดีมากหอมกรอบอร่อย เรามากันอีกตลาดหนึ่งก็คือตลาดนัดลุงหนูนะครับ ตลาดใหญ่มากข้าวของคือแบบถูกอ่ะคือมันใหญ่มากแล้วก็แบบหน้ามันเดินสุด ได้ของหวานมาอีกหนึ่ง
ร้อยแปดสิบถูกต้องครับผมร้อยแปดสิบ
โอ้จัดข้าวโพดหวานจ้ะ นี่จัดไปสามตัว ว้าวเป็นตลาดที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็ซื้อไม่หยุดมาได้ตลาดนัดลุงหนู เยอะอีกแล้ว กินอย่างไรเดี๋ยวไปต่อเรามาต่อกันที่ร้านอึนฮาเป็นปิ้งย่างเกาหลีไปกินกันแบบตาเหลือกเราไปดูข้างในว่ามีอะไรกิน ทั้งวันวันนี้มาได้เลยนะเพราะว่าที่นี่มีที่จอดรถให้เพียงพอในที่คาเฟ่ด้วยนะร้านขนมอะไรน่ารักกรุบกริบนะครับ เครื่องเคียงก็คือบึมบามเป็นเซตที่สั่งเครื่องเคียงได้ไม่อั้นนะจ๊ะโอ้มาแล้วมีสามชา มีเบคอน
อันนี้เป็นผักยำนะคะ
โอ้ย มันยั่วมากอะทุกคน ใส่กิมจิ โอ้ยชีส อร่อย โอ้ อืมอร่อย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  เรามากันในส่วนของไข่ตุ๋น นุ่มนิ่ม อุ้ยนี่เป็นข้อหมูย่าง ตอนเย็นร้านก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะครับดูสิ เป็นแสงสีเสียงสดใสสู้ซ่า อิ่มมากเลยนะครับทุกคนมาเจียลายนะครับอึนฮาระยองนะเรารู้สึกว่าเราอิ่มมากแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะต้องกินอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวดูกันต่อไปว่าเรากินอะไร และแล้วเราก็ตัดสินใจมากินของหวานของใจกันต่อนะครับ ทิ้งทิ้งบิงซูน้ำขิงบัวลอยนมสูตรเนี่ย โอ้ my god นี่มันโอ้บิงซูไข่เค็มยั่วๆ ไข่เค็มคือ the best โอ้ยดู อืม บิงซูน้ำขิงเต้าหวยเฉาก๊วยอะไรกันไม่รู้
ไอติมมะพร้าวกับไอติมขิง
อ๋อไอติม สวัสดีอีกวันหนึ่งเรามาแวะซื้อกาแฟก่อนนะครับกันที่ร้าน โอ้นี่เราขับรถมาแบบไกลเวอร์ประมาณห้าสิบนาทีได้นะครับอยู่ที่อำเภอแกลงเลยนะครับเป็นร้านเจ๊หมวยผัดไทยเขาบอกว่าผัดไทยกั้งดีเราก็เลยมากิน คือได้กั้งเยอะเหมือนกันนะจะเป็นกั้งจิ๋วแต่ว่าแบบ ได้เยอะเวอร์ดูสิ
อร่อย ใช้เส้นเล็ก
นี่เป็นกระเพรากั้งนะครับโอ้โหคือ กั้งเยอะมาก
กะเพรารสชาติดี อ๋อ
เพิ่มเติมด้วยไข่ดาว ว้าว ความอร่อยที่จะต้องเอากลับบ้านนะครับ ผัดไทยอร่อยเวอร์ คนก่อนเรากลับเราก็ผ่านอนุสาวรีย์สุนทรภู่
นี่เขาได้ยูเนสโกด้วยนะปีหนึ่งเก้าแปดหกนี่ เป็นแบบกวีเอกของโลกเลยนี่นี่คือนางยักษ์ปะ เออ มีบ้านสวนเอิงเอยสวยเด้อ
มาแล้วกินข้าวไม่กินหวาน อะไรเอ่ย เรามากินของหวานกันที่ไหน ร้านมาม่าโดนไลน์นะครับ ไปสั่งใดๆข้างในกันเถอะทุกคน
Oh, you're so funny. ร้านมีแบบโซนด้านหลังด้วยนะ ว้าว
ตอนนี้นะครับเรามาทานอาหารกันอีกที่หนึ่งแล้วเป็นอาหารเย็นของเราเอ่อเรามากันที่เชอร์ร็อกโคบีชคลับนะครับ ร้านบรรยากาศน่ารักมากเลยอยู่บนอยู่ชายทะเล ซึ่งเราก็อยู่กับทะเล ร้านน่ารักมาก นาน
เราไปซื้อทุเรียนมาอีกแล้ว นี่ครับทุเรียนระยองต้องกินทุ ทุเรียน อุ้ยเขาอันนี้อันเดียวที่เหลือของตัวเองหมดเลย อ้าวไม่ได้นะ อืมอือหือ มันหวานมันหอมมัน มันสุกมันนุ่มมันเนียนมันทุเรียนมันระยองเข้าใจไหมเออ อืมอืมบาทุเรียน
ตอนนี้เราอยู่ตรงคาเฟ่นะอยู่ในปั๊มคาเทคนะครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนี่ เรามาอยู่กันที่พร้อมพีทีนะครับ นี่ โอ้มีความร่มรื่นเบาๆนะ มาแล้วจ้า เป็นบิงซูแบบสายไหม ไม่หยุด ทางกลับกรุงเทพของเรานะครับ เราก็มากันอีกหนึ่งที่คาเฟ่นะครับ ก็คือล็อตแปดสิบเก้า เหมือนคุ้นๆว่า โอลันลามา เราก็เลยเฮ้ยอยากตามรอยพี่โอ เป็นร้านกว้างๆนะครับ แล้วก็เค้กก็อร่อย น้ำก็ใช้ได้ ราคาก็คือแบบโอเค ซาบักนาว ถ้าใครอยากมาตามมากินที่ระยองก็ได้เลยนะ แต่ละร้านก็คือมีเด็ดดวงพวงไข่ ทั้งนั้นนะครับ งั้นก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปหาเลาะนะครับ บ๊ายบาย ทุเรียน
ทุเรียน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 มันทองอร่อยทุเรียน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 มันทองอร่อย